ผ่อนไม่แพงครับ แต่นั่งได้ เจ็ด คน หน้าจอ Android ดู Google Google ได้ดู YouTube ได้นะครับ คือออกรถที่ร้านเราไปเนี่ยมั่นใจได้ครับว่าได้รถที่ดีไปใช้งานแน่นอน และที่สำคัญการทำเรื่องไฟแนนซ์เราทำให้ฟรีนะ สวัสดีครับ อยู่กับไออัมโฮมคาร์วันนี้เราอยู่กับรถครอบครัวที่ผ่อนไม่แพงครับ นั่นก็คือเจ้า Mitsubishi Xpander Cross คันนี้ตัวรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะ ผ่อนไม่แพงครับ แต่นั่งได้ เจ็ด คน มาดูตัวรถกันอันดับแรกสีรถเนี่ยจะเป็นสีส้มแบบนี้นะโอ้โหสีไม่เหมือนใคร ใครเกิดวันพฤหัสนี่สีส้มนี่ตอบโจทย์นะเนี่ยเดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูก่อนอันดับแรก การซื้อรถมือสองนี่ครับ ห้องเครื่องเป็นอะไรที่สำคัญมากที่สุด เพราะหัวใจของรถยนต์คือเครื่องยนต์นั่นเองอ่ะมาดูกัน นี่โอ้โหเป็นไง ร้านเรานะคัดรถคุณภาพให้อยู่แล้วนะครับ ว่ารถที่ร้านเราเนี่ยต้องไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำสวมซากสวมทะเบียน หรือเป็นรถผิดกฎหมายนะครับ ทางร้านเรารับประกันโครงสร้างรถให้อย่างชัดเจน หัวน็อตที่ดูไปตะกี้นี้ไม่มีแกะไม่มีขยับเลยนะครับ ถัดมาไล่มาดูฝั่งนี้กันนี่ตัวรถก็จะมีแบบว่านี่เขาเรียกว่ากาบนะ แบบว่าสไตล์แบบว่ารถครอบครัวแล้วจะมีเป็นพลาสติกกันสีรถนะครับ เวลาไปลุยต่างจังหวัดพาครอบครัวไปเที่ยวนี่สบายนะครับ ยางตัวนี้เนี่ยจะรัดด้วยยางเอ่อขอบขอบขอบชีสไม่ใช่เฮ้ขอบสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบอ่ะสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบผมมีบัตรเงินผมมีบัตรทองผมมีบัตรรับรองผมมีบัตรสามสิบเอ้
สิบหก
ขอบสิบเจ็ดครับแม่มาเถียงกันได้นะฮะขอบสิบเจ็ดนะครับคันนี้อ่ะยางปีใหม่เราเปลี่ยนให้อยู่แล้วนะครับ ถัดมาตัวรถมีไฟเลี้ยวมุมกระจกให้ แล้วก็นี่มีกุญแจ keyless ให้ด้วย กันสาดติดให้เรียบร้อยแล้วก็นี่มีตรงนี้นะ เอาไว้โยกนี่โยกนิดนึงอ่ะเข้ามาภายในนะครับนี่เบาะจะเป็นเบาะสี two-tone นะครับเบาะหนังสีดำตัดกันด้วยสีน้ำตาลแบบนี้ และภายในคันนี้ใหม่ ๆ เลยนะ เห็นไหมใหม่กริบใหม่กริบอ่าแล้วที่สำคัญคือโครงสร้างรถเราสามารถดึงเม็ดอาร์คมาให้ดูแบบนี้ได้เลยนะ เนี่ยดูดิ เป็นไง นี่เม็ดชัดแบบนี้นะ นี่รถเดิมต้องแบบนี้นะครับ ไม่เคยชนหนักมานะครับทุกคน คือออกรถที่ร้านเราไปเนี่ยมั่นใจได้ครับว่าได้รถที่ดีไปใช้งานแน่นอน และที่สำคัญการทำเรื่องไฟแนนซ์เราทำให้ฟรีนะ อยู่ไกลอยู่ต่างจังหวัดเราก็จัดการทำเรื่องให้ได้นะครับ เปิดมาโอ้โหประตูบานใหญ่มากอะดูดิ คือแบบเนี่ยผมเอื้อมมือหนึ่งอะบานประตูอะเปิดขึ้นมาปั๊บโอ้โหขึ้นลงสะดวกสบายนะครับนี่ขึ้นมาปั๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บอยู่ตรงนี้ได้เลยแอร์นี่เป่าได้เลยนะครับแอร์อยู่ตรงนี้อ่ามีที่วางแขนด้วยนะไหนที่วางแขนหน่อยสิดึงเชือกลงมาอ่ะเป็นที่วางแขนแบบนี้ เออ นั่งสบายนะ แล้วมีเบาะแถวที่สามด้วยนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวไปเปิดด้านท้ายดูกันดีกว่า แล้วก็ตรงนี้เนี่ยอุ้ยทำไมรูเก็บของเขาเยอะจัง แล้วตรงนี้ก็ให้รูเก็บของมาด้วยนะเออ ดีดีดีใส่ <laughs> ถือว่าใส่ใจนะครับกับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆถัดมาดูตัวรถด้านท้ายอู้มีความยกสูงขึ้นมานะ มีสูงจากพื้นนะ มีเซ็นเซอร์ถอยมาให้ด้วย กล้องถอยก็มีนะครับ Xpander Cross นี่ scuff plate ทุกอย่างอยู่ครบเปิดท้ายมาแสดง ดู body รถครับ เป็นไง หัวน็อตเดิมๆ ไม่มีแกะไม่มีขยับรถซอกทุกอย่างเดิมนะครับ ไม่เคยชนหนักมาแน่นอน และเบาะแถวที่ สาม เนี่ย ถ้าไม่ใช้นะ พับได้ นี่ เรียบด้วย เป็นไง หกสิบ สี่สิบ อาจจะ เจ็ดสิบ สามสิบ แบ่งแบ่งกันหรือว่า ห้าสิบ ห้าสิบ ไปเลยก็แบ่งกันได้นะครับทุกคนไม่ใช่อะไรก็ไม่รู้อ่ะมาดูอันนี้ก็จะเป็นเอ่อเหมือนแบบที่เก็บของเนาะสัมภาระต่างๆ อุปกรณ์จะอยู่ตรงนี้นะครับ เปิดอุปกรณ์มาแสดงนี่แม่ลงแม่แรงทุกอย่างอยู่ครบนะครับทุกคน เป็นไงคันนี้ผ่อนเท่าไหร่ดี คันนี้นะ ราคาค่าตัวนะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ถ้าตกผ่อนแบบไม่วางดาวนะครับ ออกรถ เก้าสิบเก้า บาท ผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทตลอดสัญญา แต่ถ้าใครมีงบดาว วางดาวได้เลยนะ ค่างวดก็จะถูกลงนะครับ อยู่ที่เงินดาวลูกค้า ถัดมาหลายๆ คนอยากดูแล้วว่าเลขไมล์วิ่งไปเท่าไหร่ นี่ตามมา มาดูออปชันฝั่งคนขับกันด้วยนะครับ ขึ้นมาปั๊บ อันดับแรกนี่กระจกบานนี้เป็นออโต้นะ อ่า แล้วก็ล็อกรถอัตโนมัติได้ หูกระจกทุกอย่างปรับเข้าไฟฟ้าหมดเลย ปุ่ม push start แล้วนะครับ พวงมาลัยมี cruise control มาให้ มี multifunction มาให้กดรับสายวางสายได้ แล้วก็หน้าจอเขาเชื่อม Apple เอ้ยไม่ใช่เชื่อม Apple CarPlay หน้าจอเขาจะเป็น Android Auto นะทุกคน ก็คือเป็นแบบว่าหน้าจอ Android ดู Google Google ได้ดู YouTube ได้นะครับ ถัดมาเลขไมล์คันนี้ เจ็ดหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบสาม กิโลเท่านั้นเอง นี่ดูตัวรถดิ ใหม่กริบขนาดนี้ พร้อมให้ทุกคนมาเป็นเจ้าของแล้วนะครับ เอาเป็นว่าใครสนใจคันนี้นะ ติดต่อเราได้ที่ช่องทางการติดต่อหน้าโปรไฟล์นะครับ จิ้มไปที่ช่องรัวที่ช่องเราจิ้มไปที่หน้าช่องเรา จะมีช่องทางการติดต่ออยู่ หรือถ้าสนใจยังไง คอมเมนต์ไว้หน่อยก็ได้นะครับ เดี๋ยวให้ทีมงานติดต่อไป ถ้าใครชอบอย่าลืมกด Subscribe ที่ช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย ฝากไว้หน่อยครับ กับ Xpander Cross